ดูเรื่องของคุณตาที่โปรยเอาไว้ บ้านตาพายุพังถล่มตั้งแต่ 28 เมษายน 2568 คุณตาสุรชัย ตอนเกิดเหตุมีหน่วยงานเทศบาลเมืองคลองหลวงเอาเต็นท์มากางให้ คุณตาสุรชัยประยูรสมบัติอายุ 73 ปี ได้อยู่กันริมถนนมอบค่าเยียวยาให้ตอนนั้นบ้านพัดพังเสียหายทั้งหลัง 45,000 บาท แล้วทางเทศบาลก็รับปากว่าเดี๋ยวจะซ่อมแซมบ้านให้ ขอให้คุณตาไปอยู่ชั่วคราวตรงนี้ก่อนเดี๋ยวกางเต็นท์ให้ในซอยบงกช 71 ตรงคลอง2คลองหลวงปทุมธานี ปรากฏว่าผ่านมา7 เดือนกว่าแล้วไม่เห็นมีใครมาซ่อมบ้านให้แกเลยตามที่รับปากแกไว้ ตอนนี้ไม่มีทางเลือกอื่นแกก็จำเป็นจะต้องมานอนอยู่ตรงนี้ ตรงริมถนนในซอย แล้วก็รู้สึกจะมีสัตว์เลี้ยงด้วย แต่ปรากฏว่าคุณตาเองก็โดนชาวบ้านบ่นว่าคุณตามาอยู่ตรงนี้เนี่ยมันกีดขวางทางชาวบ้านสัญจร เอาฟังเสียงคุณตาหน่อย
เขาว่าจะมาทำแต่ก็ไม่เห็นมา
อืมติดต่อไปกี่ครั้งแล้วครับผม
ผมก็โทรไปหาเขามั่งแล้วก็ไม่ได้ค่อยจะโทรไปเพราะว่าผมก็คิดว่าเดี๋ยวเขาจะมา
อืม นี่ก็7 เดือนแล้วยัง
ครับ
ไม่ทำอะไรเลย
ครับ
แล้วเห็นว่า มีคนมาร้องเรียนเราเรื่อง เต็นท์ขวางถนนเนี่ย
ก็เพิ่งจะมีเนี่ยแหละครับ เพราะว่ามันจะไปที่ไหนได้ล่ะนอนในบ้านมันนอนไม่ได้
อ๋อ
ก็คุณดูสถานการณ์อย่างเงี้ยจะให้ผมไปนอนตรงไหนใช่ไหม
บ้านก็ไม่มีเขาก็ไม่สร้างให้ผ่านมา7 เดือนกว่าแล้วเขาให้มาอยู่ตรงเต็นท์ตรงนี้ดังนั้นเนี่ยจะไปอยู่ยังไงเพื่อนบ้านก็บอกเนี่ย เพื่อนบ้านท่านนี้บอกเห็นแกแล้วสงสาร ทำไมไม่มาสร้างบ้านให้คุณตาแกแกจะได้ไปใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านแก ก็ฝากทางเทศบาลช่วยดูแลหน่อยนะครับนะแกจะได้มีที่อยู่แล้วก็ไม่ไปตั้งอยู่ตรงนี้เข้าใจละใครผ่านไปผ่านมาก็เห็นแล้วก็บอกรู้สึกมันไม่เรียบร้อยทั้งนั้นแหละเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ